วิธีการใส่กลับไปใหม่เนี่ยเราให้ดูตัวบ่ามาด้วยมันทำบ่าเอาไว้ให้ตรงกับบ่าเดียวกัน เราเล็งก่อนที่เราจะใส่
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและใครที่สนใจเรียนก็สามารถแจ้งดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับและเจอกันครับ
เป็นเอาไว้ใช้ได้ก็คือแน่นปกติ ตอนนี้เราจะมาทดสอบการใช้บล็อกไฟฟ้ากันเพื่อเอาออก อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือการเอาใช้บล็อกไฟฟ้าออก บล็อกไฟฟ้ามันจะทำหน้าที่ก็คือ ตอนยิงออกเนี่ยถ้าเรากดอย่างเงี้ย มันจะไม่มีแรงกระแทก กดอย่างเงี้ยมันจะฟรีแต่ถ้าเรากดลากยาว มันจะอ่านค่าแรง การขันแน่นของน็อตตัวนั้นๆแล้วมันจะสั่งการกระแทกออกมาตามค่าของมัน เราจะขันด้านหน้าก่อนนะเวลารื้อถอดชุดนี้ออกเราจะเอาชุดชามออกก่อน กดตรงๆจับตรงๆให้มั่นคงแล้วก็กดออก ตอนนี้ในการขันน็อตตัวด้านหน้าเนี่ยเราไม่ต้องมีอะไรไปจับมันเลยถ้าเราใช้บล็อกไฟฟ้าหรือบล็อกลมเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันสามารถที่จะหยุดตัวมันเองได้เพราะว่ามันมีลูกสูบมีข้อเหวี่ยงเป็นตัวต้านอยู่ เลยสามารถใช้บล็อกไฟฟ้าบล็อกลมเนี่ยสามารถยิงออกได้เลยมันจะหยุดนิ่งเลยมันจะไม่สามารถที่จะ ตามได้ พอออกเสร็จแล้วเราก็เอาชุดชามหน้าชุดพาร์ทเนี่ยออกโยกออก แล้วเราก็มาวางเอาไว้อย่างนี้ ต่อไปเราก็จะถอดชุด ชามหลังออก ชุดคลัตช์ออกโดยใช้ลูกบล็อกเบอร์19เราก็มาได้ดูเบอร์19ตอนนี้ในขณะที่เราจะถอดออกเนี่ยเราต้องจำชุดน็อตให้ได้ว่าน็อตแต่ละตัวแต่ละรุ่นเนี่ยว่ามันใช้เบอร์อะไร ด้านหลังใช้19ของ Honda ด้านหน้าเป็นเบอร์22มันจะเหมือนกันแทบหมดทุกรุ่น ของ Honda นะ ยี่ห้อ Honda เขาออกแบบมาก็คือจะเหมือนกัน เราก็มาต่อที่ตัวเบอร์ที่ ตัวน็อตคลัตช์เบอร์19ตอนนี้วิธีการออกเนี่ยตัวเนี้ยของชุดฝาครอบคลัตช์เนี่ย มันตาม มันเบามากเห็นไหมมันหมุนตามถ้าเรายิงไปเลยโดยที่ไม่จับ เห็นไหมมันหมุนตาม มันหมุนตาม มันหมุนตาม เพราะนั้นเราต้องจับมันแต่ในการจับมันเราจะไม่ใช้มือเปล่าอย่างนี้แล้วจับแล้วยิงอย่างนี้แล้วจับ เราจะไม่ใช้มือเปล่าในการทำงานเราจะต้องใส่ถุงมือถ้าถุงมือไม่มีเราใช้ผ้า ถ้าถุงมือไม่มีเราก็ใช้ผ้าแทนทดแทนได้ผ้าจับแล้วก็ยิงมันแต่ถ้ามีถุงมือก็ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือแล้วเราก็จับ หรือพอจับตัวนี้แล้วถ้าเกิดเรามีลูกน้องมีทีมงานคอยช่วยก็ช่วยจับล้อได้หรือจะเบรกก็ได้ กดเบรกค้างไว้ก็ได้เพื่อไม่ให้มันหมุนตามพอชุดกลไกของชุดคลัตช์ตรงนี้เพลาคลัตช์เนี่ยมันส่งกำลังต่อท่อเป็นไปเฟืองท้ายแล้วเข้าไปที่วงเพลาล้อ พอเราจับล้อมันก็จะช่วยต้านได้อีกเดี๋ยวช่างชัยจับล้อก็ได้แล้วผมจับตัวนี้ เวลายิงต้องให้มั่นคงนะครับกดค้างเอาไว้ มันก็จะออกเลย มันก็จะออกตามที่เห็นนี้ แต่ถ้าไม่มีบล็อกไฟฟ้า ไม่มีบล็อกลมเราจะเอาออกยังไง โดยที่ ไม่ใช้บล็อกไฟฟ้าบล็อกลมเราก็จะใช้ตัวนี้ เป็นตัวชุดจับ ชุดคลัตช์หลังเป็นเครื่องมือพิเศษที่มันสามารถจับได้ ตอนนี้อยู่ที่เราจะเพิ่มศักยภาพของตัวมันตอนนี้ตัวจับของมันเนี่ย มันเล็กมาก มันเล็กมากมันสั้นพูดง่ายๆเวลาเข้าไปล็อกแล้วเนี่ยมันตื้น มันไม่สามารถที่จะจับได้ มันตื้นบางทีมันหลุดเพราะนั้นเราอาจจะไปเชื่อมต่อน็อตออกมาให้มันยาวเพื่อให้มี ความยาวเข้าไปจับมันอยู่แน่น เดี๋ยวลองดูตอนนี้เบอร์19วิธีการก็จะเหมือนข้างหน้าเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่เคยเจอน็อตบางตัวแล้วมันออกยากเราจะใช้แป๊บต่อ วิธีการ เราก็หาตำแหน่งให้ดี ดูความถนัดนะบางคนถนัดซ้ายถนัดขวาถนัดยังไง ดูเอานะว่าจะโยกอะไรก่อนอะไรหลัง ตอนนี้ตอนขันออกเนี่ยถนัดความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันจะเป็นซ้ายจะเป็นขวาความถนัดก็ลองดู ครับเนี่ยการมีแป๊บต่อเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มแรงเราจะ จับตัวนี้ไว้เฉยก็ได้หรือจะเอาจับตัวนี้จับเฉยๆก็ได้แล้วแต่ความถนัดของเรานะ แล้วเราก็ใช้แป๊บเนี่ยเพิ่มศักยภาพความ กดให้ฉีกต่อกัน มันจะออกจากกันจับฉีกแยกแต่ถ้าเราไม่มีแป๊บมันจะทำให้เราทำงานหนัก ก็คือกว่าจะขันออกได้เนี่ยบางทีแทบไม่ออกเลยแต่ถ้าเรามีเครื่องทุ่นแรงคือเสริมเข้าไปมันจะเพิ่ม กำลังให้มันออกง่ายอันนี้เราออกแล้วเรียบร้อยเราก็ขันออก ขันออกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาตรวจสอบชุดขับสายพานว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้รถออกตัวและสั่น ออกตัวและสั่นแล้วก็ อะไรที่มันเสียหาย ตรวจสอบชุดคลัตช์ แล้วก็เรามาตรวจสอบชุดลูกปืนตอนนี้การตรวจสอบชุดลูกปืนเนี่ยก็ดูคร่าวๆได้ว่ามันเสียหายยังไงก็คือถ้ามันมีเสียงดัง ในชุดเฟืองท้ายเนี่ยเวลาเราหมุนล้อเนี่ย มันจะมีเสียงดังคือเนี่ยโอกาสที่ลูกปืนแตกเนี่ยแทบ 100% แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันเงียบๆอย่างเงี้ย น้อยมากที่จะเกิด สาเหตุที่ลูกปืนแตกแต่ถ้าลูกปืนแตกเนี่ยมันจะมีเสียงมันจะไม่เงียบอย่างนี้ มันจะไม่เงียบความรู้สึกมันจะมีเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะมีความรู้สึกได้ว่ามันจะฝืดๆด้วยมันจะคืดๆอยู่ อันนี้คือมันเปลี่ยนมาแล้วจริงๆแล้วอ่ะ มันเปลี่ยนมาแล้ว อันนี้คือลูกปืนปกติแต่สาเหตุของรถคันนี้คือเราจะมาดูชุดคลัตช์ตัวนี้เนี่ย เรามาดูว่ามันจะมีจาระบีเปิดเลอะเทอะไหมไหลไหมเนี่ยจริงๆแล้วคันนี้มีการถอดมาแล้วอันนี้คือรู้สาเหตุมาแล้วด้วยก่อนหน้านี้ว่าจะต้องทำอะไร เดี๋ยวเรามาถอดดูวิธีการถอดของชุดคลัตช์ตัวนี้กันว่าถอดยังไงบ้าง ก็ใช้บล็อกไฟฟ้ายิงได้เลย อันนี้คือจะลองให้ดูนะว่าถ้าเราไม่มีตัวเครื่องมือพิเศษตัวนี้ตัวกดสปริงเนี่ย แต่เราต้องประคองหรือมีคนช่วยเราเนี่ยก็คือจับเอาไว้ให้เราไม่ให้มันดีดขึ้น มันหลุดแล้วเดี๋ยวเกลียวจะเสียด้วยเดี๋ยวลองให้ดูก็คือถ้าทำคนเดียวถ้าเปิดร้านทำคนเดียวให้ทำแบบนี้ ยิงตรงๆนะครับ นะ มันก็จะดีดขึ้นมาอย่างนี้ แต่ถ้าเราเผลอมันโดยที่ไม่จับให้มั่นคงมันจะดีดปึ้งเลย มันอาจจะโดนตัวเราได้ ใช่ เดี๋ยวลองใส่กลับไปใหม่ ลองใส่กลับไปใหม่ ใส่เข้าไปครับแล้วเราก็เล็งว่าบ่าของมันเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมองจากข้างในลงไปตรงกันปั๊บเนี่ยเราก็กดลงเลย ปึ๊บ แล้วก็ เหยียบ แล้วเราก็เอาตัวล็อกน็อตล็อกเนี่ย จะมีด้านคมกับด้านมน ให้เอาด้านมนลง ด้านคมเนี่ยขึ้น นะครับดูน็อตนะ จะมีด้านคม ด้านเรียบกับด้านมนให้เอาด้านมนเนี่ยลง แล้วก็ขัน เราจะใช้มือหมุนไปก่อนห้ามปีนเกลียวนะ ห้ามใช้บล็อกไฟฟ้ายิงเลยนะครับ ให้เอามือหมุนน็อตเองก่อนให้เสมอ แล้วค่อยใช้บล็อกไฟฟ้ายิง พอเสมออย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเสมอ เสร็จแล้วให้ใช้บล็อกไฟฟ้ายิง ก็คือยิงได้เลยตามปกติ โอเคอันนี้ก็คือพอแล้วเหยียบ แล้วขันเรียบร้อยแล้ว ก็คืออันนี้คือตอนประกอบ น็อตตัวนี้นะคร่าวๆตอนนี้เราจะถอดออกโดยที่ใช้เครื่องมือพิเศษมีข้อดียังไงเครื่องมือพิเศษตัวนี้ มันจะป้องกันไม่ให้สปริงมาดีดนั่นเองไม่มีอะไรหรอก คือทำให้มันมีมาตรฐานป้องกันสปริงมาดีดแล้วก็ป้องกันชิ้นงานของลูกค้าเนี่ยเสียหาย ในการเครื่องมือพิเศษนี้ทำหน้าที่คือป้องกันชิ้นงานของลูกค้าเสียหายแล้วก็ทำให้เราปลอดภัยทำให้เราสะดวกในการทำงาน รวดเร็ว เรามาดูวิธีการถอดกันโดยใช้ตัวเครื่องมือพิเศษ เราก็สวมเข้าไปตรงนี้ เอาด้านที่เราจะขันเอาไว้ด้านนี้ นะครับมันจะโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็ขันน็อตตัวนี้ ตัวยึดเข้าไป ขันแค่พอตึงมือ แค่พออยู่เฉยๆอะอยู่แล้ว พออยู่เสร็จแล้ว เราก็สามารถที่จะ ยิงมันได้เลยแต่ในการยิงตัวนี้มันจะลำบากนิดนึง มันไม่มีอะไรจับ เห็นไหมมันไม่มีอะไรจับเราเอาขาจับได้ไหม ได้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแข็งแรง เราจะไปที่แท่นปากกา วางบนแท่นปากกาก็ได้ เพื่อจะยิงมันออก แต่ถ้าเรามีคนช่วย หลับ แล้วถ้ามีคนช่วยมาช่างชัยมาข้างนี้ ถ้าเรามีคนช่วยจับตัวนี้ตัวขาไว้สองขาครับ แล้วเราก็ทำการยิงได้เลยหน้าแบบนี้ อย่างนี้ เราก็ยิงออกโดยที่ ง่ายๆเลย จับแน่นๆนะครับ ก็คือน็อตมันก็จะหลุดแต่ว่าสปริงไม่ดีด สปริงไม่ดีดครับ น็อตหลุดแล้วก็สปริงไม่ดีด ก็เหมือนกับตอนประกอบเหมือนกันตอนประกอบก็ทำแบบนี้แล้วก็ใส่น็อตได้เลยก็ยิงได้เลย เพราะนั้นเครื่องมือพิเศษมีไว้ดีครับแต่ถ้าในกรณีเราไม่มีเราก็ต้องรู้ด้วยวิธีการถ้าเกิดว่าเครื่องมือพิเศษเราเสียหาย ระหว่างที่เราจะถอด ชุดคลัตช์ชุดนี้แต่เราต้องรู้วิธีการทำแบบอื่นด้วยเราจะทำแบบเดียวไม่ได้เพราะนั้นการเป็นช่างเนี่ยเราจะต้องฝึกฝนทำให้มีหลายๆแบบ ถอดแบบนี้ไม่ได้ถอดแบบอื่นได้ไหมใช้เครื่องมือตัวนี้ไม่ได้ใช้เครื่องมือตัวอื่นได้ไหม ถูกไหม นะเพราะนั้นเราจะต้องรู้จักเทคนิคต่างๆวิธีการต่างๆด้วยที่ทำให้มันออกได้โดยที่มันไม่เสียหาย แล้วมันก็ถูกต้องด้วย นะพอเราคลายออกสปริงมันก็จะค่อยๆยืดตามตัวมัน เรียบร้อย